สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลตัวที่ชอบนะครับ ที่จะพบกันในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่สนามไผ่เงินล้านบุรีรัมย์นะครับ ระหว่างราชสีห์ปาจีน 168 นะครับ พบกันกับ โชคดวงใจฟาร์มสังกัด อรชุนฟาร์มควายงามบวก 1 ขาไม้นะครับ ชิงเงินรางวัลถึง2,200,000 บาทนะครับ เป็นคู่เอกประจำรายการนะครับ ชนกัน4ยก ไก่คู่นี้เป็นพม่าชนพม่านะครับ มาฟังข้อมูลทางด้านโชคดวงใจฟาร์มนะครับ ไก่ชื่อเจ้า แดงดวงใจนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นลูกเกิดที่ซุ้มนะครับ เป็นไก่ที่พัฒนา ที่ซุ้มโชคดวงใจฟาร์มเลยนะครับ พ่อเป็นสายกัวเซมฟาร์ม เป็นสตางค์ปางเงิน ยันเติร์กแม่เป็นชัยยันฟาร์มนะครับ เป็นชั้นหลานเรือรบนะครับสถิติ4ไฟต์2ไฟต์ชมรมชนะอันกับหน่อยทั้ง2ไฟต์เลย แล้วไฟต์ชนะไฟต์110,000 บาท ชนะยก3นะครับ แล้วล่าสุด 220,000 บาท ชนะยกที่3นะครับ ชนะที่สนามไผ่เงินล้านนะครับ ตีนอนทุกตัวเลยนะครับ สไตล์การชนเจ้าแดงดวงใจเป็นไก่หน้าหงอนหน้าคาง เดินทำเดินเตะเป็นไก่ไฟเตอร์แข้งดีปากไวแข้งลึก สไตล์โกเซมฟาร์มเลยนะครับ แล้วมาฟังข้อมูลทางด้านราชสีห์ปาจีน168 ไก่ชื่อเจ้าคมเพชร ไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่เสี่ยก๊อฟราชสีห์ปาจีน168นำเข้ามาในค่าตัว 18,000 บาทนะครับ เป็นไก่ที่พรรคพวกนำมาซ้อมที่ซุ้ม แล้วเก่ง แล้วมาเนาะตัวเก่งที่ซุ้มนะครับ ก็เลยขอซื้อมาในราคา 18,000 บาท สถิติ3ไฟต์ 110,000 ที่สนาม304ปาจีนนะครับ ชนะ3ยกกว่านะครับ ก็เลี้ยงไปหาคู่ชนแพงเลยไม่ได้คู่เลยเอาไปถอนแข้งที่บ่อนชมรม 11,000 นะครับ ชนะไม่เต็มอัน ไฟล่าสุด 1,100,000 บาทที่สนามมหาลาภนะครับ ปล่อยหางไปไม่ถึง2นาทีนะครับ คู่ต่อสู้ดีด แล้วทำเนื้อทำตัวใหม่เลยมาได้คู่ในไฟนี้เลยนะครับ สไตล์เชิงชนของเจ้าคมเพชร เป็นไก่ยืนตีหน้าหงอนแข้งดีปากไวเปิดแผลดีนะครับ เป็นไก่ยืนแรกเลยนะครับ นี่ก็ข้อมูลราคาทั้ง2ตัวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและข้อมูลดีๆนะครับ สวัสดีครับ